เบรกแทบไม่ทัน เชียร์ฑิฆัมพร แชร์โมเมนต์น่ารักคู่ไฮโซบิ๊ก เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารัก ทั้งหวานจนแฟนๆ อิจฉากันสนั่นสำหรับคู่รักสุดน่ารักอย่างเชียร์ฑิฆัมพร กับหวานใจไฮโซบิ๊ก ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นคู่ที่มักจะมีโมเมนต์หวานๆ ออกมาให้ชาวเน็ตได้อมยิ้มกันตลอด ล่าสุดทำเอาแฟนคลับเฮกันลั่น เมื่อสาวเชียร์ได้โพสต์ภาพคู่ที่หนุ่มบิ๊กกำลังคุกเข่าต่อหน้า โดยสาวเชียร์ยิ้มหน้าบาน งานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างกรี๊ดจิกหมอน ได้เห็นโมเมนต์ข่าวดีสักที แต่พอดูภาพดีๆ และเลื่อนมาอ่านแคปชั่นทำเอาแฟนคลับเบรกแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะ นึกว่าเป็นภาพที่ถูกขอแต่งงาน แต่ความจริงแล้วขอผูกเชือกรองเท้าต่างหาก แหมแหมแหมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ดีต่อใจอดอมยิ้มไม่ได้เลยจริงๆจ้ะ แต่ถึงยังไงเจ๊เทยก็ต้องขอเชียร์คู่นี้ให้มีข่าวดีสักทีค่ะ เพราะว่าเป็นคู่ที่น่ารักเหมาะสมกันสุดๆ